เป็นหนากว้างครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเบาเบา ปะ ปะ เบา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 เอ้ย เบา เลี้ยวเลี้ยวเอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยหยุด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 เฮ้ย
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ เอา เอา
สวัสดีครับมาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิต ช้างน้อยมิ่งมงคลนะครับผมเฮ้ยเนาะ คือแข้งคือแข้ง ตื่นเช้ามาก็คึกเอาเลยครับผม ตื่นเช้ามาก็คึกเลยครับ โอ้ยเนาะเพิ่นนะ เพิ่นกินนะเอ้ยฟินฟินเพิ่นว่าฟินฟินครับพ่อฟินฟินครับ เอื้อ เอ้ยเนาะ เอาเอา หากินหญ้าตามสไตล์มิ่งมงคลครับผม ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเอาเอาขึ้นไปเลย หูกลางหางชี้ครับหูกลางหางชี้เอาใจเย็นใจเย็นลูกใจเย็น หูกลางหางชี้ครับ เอ้ยเนาะปุ่นนะ มึงหนา ว่าหัวเพิ่นเอ้ย โอ้ยอย่าดื้อ ไปแล้วไปแล้วเอาเอา เอา เบาเบา ตาม ปะอย่าเหยียบ เอ้ยขอนบักไงจะไม่เหยียบ ไปทางพุ่น ไม่เหยียบขอน ไป เหยียบขอนเสือ ว่าน เอื้อ บนโอ้ปล่อยลมอีกเอื้อ เล่นต้นขี้ดินมูนีลาบเป็นหนากว้างครับไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเบาเบา ปะ ปะ ปะเฮ้ยอุ้ย ไปพุ่นแล้ว โอ้ยเนาะ ถังบินได้ อย่าไปดึงถังนี่ สักขนาด บักไอ้น้อยนั่นนั่น นั่นนั่น ไปแล้วไปแล้ว ฮะ ไปแล้วไปแล้ว โอ้ย ถุงยางนี่ ลากไปลากมาอยู่เอาไว้นี่ก่อน เบิ่งเบิ่งคุณนะ เฮ้ยเฮ้ยค่อยค่อยค่อยๆ อี ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เอาเอา ไปใส่อีกนี่ไหมอุ้ย อี คือคักมาก อี นี่เบิ่งเบิ่ง เสียบ โอ้โห คือคักมากๆแม่เอ้ยเอ้ยเฮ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 ้ยพุ่นน่ะ เหี้ย พุ่นน่ะ เอางัดเข้าไปขอหน่อยพุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้ ย อุ้ยพุ่นน่ะ พุ่นน่ะดีใจแฮง โอ้ เอา ดีใจทุกครั้งเมื่อได้ออกป่วนวิ่งออกป่วนแบบสุดๆไปเลยอู้ยนี่แหละครับ สาเหตุตากับยายบ่ปล่อยนะครับตามบ่ทัน คือแห้งอีหลีคือแห้งครับคุณแม่เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปะ ปะนี่ ไปแล้ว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  ไปแล้วพุ่น ถอยไปทางพุ่น อู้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  อู้ ได้ไม่บักไงได้วะ หลบเด้อหลบเด้อปะนี่ เอาแล้วเอาแล้วพุ่นนะพุ่นนะ เอาเอาเอา เอา เอา โอ้โห พุ่นน่ะ ถอยไปทางพุ่น ไปถอยไปทางพุ่นไป ไป เออ โอ้นั่นนั่นนั่น เฮ้ยพุ่นน่ะ โอ้โหดูดูกินเปลือกไม้แล้วมัน กินโชว์ครับผม นี่ คือคักแห้งครับ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ อยู่ไกลๆเด้อแม่ไกลๆเด้อกิ่งไม้อยู่นี่กิ่งไม้อยู่นี่ กำลังคึกเลยฮะถอย ถอยนะพุ่น ไป ไป เอาเอาเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพุ่นน่ะแหม อุ้ย อุ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่าโหดแห้งอีอือ อือ ก็สั่งคือคัก อ้วพุ่นน่ะ ได้ยินเสียงมาใส่ตามาครับพ่อตามาพ่อ เฮ้ยเฮ้ยเบาลูกเบาเบาเบา เบา ตามมาพ่อตามมา พุ่นน่ะเบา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  <laughs> ไปได้ครับเนี่ย เบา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 เฮ้ย เบา เลี้ยวเลี้ยวเฮ้ย โอ้ย คือแข้ง เออ เอออย่าคึกไปนั่นพุ่นน่ะไปแล้วไปแล้วไปเร็วไป เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเออ ขอไป โอ้สอสั่งคึกคักอุ้ย ตามตามตามเบาเบา อี เอาเอาเอา อี อย่าคึกมานั่น คึกแห้งครับผมคึกแห้งนานนานนาน พูดนะ ไปฟ้องแม่ก่อน พอเป่าไปผมไปไหม สิไปเรียนตำรถตาล่มนะครับเข้าจะ บ่ อยากให้เรียนปานใดนะครับผมย่านเพิ่นยามใหญ่มากก็สิเรียนไปลัดรถโอ้ยเบรกบ่ทันครับผมพวนนะเสียงเพิ่นน่ะ คึกแห้ง พวน บ่แม่นธรรมดา อย่าคึกปานนั้นอย่าคึกปานนั้นพวนน่ะ อืม เอ้ย พวนน่ะ เขาเรียกชอช้างคึกคักครับแม่ ชอช้างคึกคัก ไปหวานแม่แล้วเอ้ยแม่ครับ ปวดไปทางบุญแล้วไปทางบุญแล้วเอาเอา โอ้โหกินนมก่อน ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากดซับสไครบ์นะผมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ คำไหนที่พูดจาไม่สุภาพนะครับผมก็ต้องขอโทษขออภัยนะครับผม ยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ